พี่น้อง ขนมรังผึ้งก็มีบักพร้าวน้ำหอม บักพร้าวของบางไงเลยพี่ปุ้ยมื้อนี้
เห็นแล้ว
เอออยู่ข้างวัดก็มีข้างวัดประชา จะได้สนใจบักพร้าวน้ำหอมก็แวะไปเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมข้างวัดประชาครับผมหลายของบางไงเลยพี่น้องเนาะ
ลูกมันน้อย
ทางคนก็เป็นร้านของคุณแม่อุครับผมร้านเจม้วยครับผม ฝากพี่ฝากน้องครับผม ซื้อของไปเส้นไปไหว้โดนตาเนาะพี่น้องเนาะครับผมพันโดนญาติของ เล่าเช่าเขมรครับผม ตลาดเสาอำเภอชุมพลบุรีครับผมพี่น้องก็จะเก็บภาพไปเรื่อยครับผม คนก็ทยอยมาเรื่อยๆครับผมก็สิบ่ทันหลายบันไดพี่น้องเนาะครับทยอยมาเรื่อยๆครับผมพี่น้อง กล้วย กล้วยงาม กล้วยหอมทอง ทยอยมาเรื่อยครับผมคนบ้านหลายบันไดครับผม มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับผมพี่น้อง
เอาแบบไหนคะ
ครับผมตลาดตลาด ก่อนบ้านดนตาอำเภอชุมพลบุรีครับผม อาจจะบ้านหลายบันไดส่วนมากก็เป็นช่วงช่วงตอน บ่ายๆได้อพี่น้องเด้อครับผมบ่ายๆครับผม